วัสดีผู้ปกครองและก็นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กับครูบอสนะครับ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้เป็นเรื่องที่สองแล้ว คือชีวิตของพืชนั่นเอง เรามาดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะอ่านเนี่ย เรามาคิดก่อน หนึ่ง สิ่งที่จำเป็นต่อการงอกของเมล็ดพืชมีอะไรบ้าง นักเรียนลองคิดดูนะครับว่า นักเรียนจะปลูกเมล็ดพืชเนี่ยให้มันงอกเนี่ยจะต้องใช้สิ่งใดบ้างในการปลูก สอง ขณะที่เมล็ดพืชงอกนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร คำสำคัญก็คือมีคำว่างอกนะครับ งอกและต้นกล้า อ่าทีนี้นะครับ เพื่อให้นักเรียนได้รู้นะครับ ครูก็เลยลองปลูกพืชให้นักเรียนดูนะครับ โดยสิ่งที่จำเป็นก็จะต้องมีอะไรบ้างครับ หนึ่ง มีดินใช่ไหมครับ นักเรียนก็เอาเมล็ดพืชของเรานะครับ ต้นอะไรก็ได้นะ ลองไปปลูกที่บ้านดูนะครับ เอาใส่ลงไปในกระถางที่มีดินนะครับ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้ว เราต้องใส่อะไรอีก ก็ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ อันนี้ครูเอาใบไม้ที่แห้งนะครับ มาเป็นปุ๋ยหมักให้แก่เมล็ดพืช เมื่อใส่ปุ๋ยแล้วเราต้องทำไงต่อครับ อ่า คิดสิครับ ใส่เมล็ดใส่ปุ๋ยพรวนดินเรียบร้อยแล้วทำอะไรอีก ก็ต้องรดน้ำใช่ไหมครับ อ่า เราก็เอาน้ำมารดนะครับ ให้กับเมล็ดของเรา ค่อยๆรดน้ำลงไปนะครับ นะ เพราะว่าดินจะได้ชุ่มชื้น เหมาะกับการเจริญเติบโตของเมล็ดนั่นเองนะครับ มีน้ำนะครับ มีดิน มีปุ๋ย พอหรือยังครับ ยังนะครับ เมล็ดพืชต้องได้รับอะไรอีกบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในนิทานกันเลยนะครับ เรามาชมนิทานไปพร้อมๆกันเลย อ่า นิทานของเรานะครับ อยู่หน้าที่ ยี่สิบหก นะ ในหนังสือเรียนของนักเรียนหน้าที่ ยี่สิบหก เรามาดูนะครับ วันหนึ่งขณะที่เมล็ดพืชน้อยกำลังอยู่ในผล กำลังนอนหลับอย่างมีความสุขนะครับ ก็ตกใจตื่นขึ้นมา เพราะผลหลุดจากต้นกระแทกพื้นจนผลแตกดังตุ๊บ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  เมล็ดพืชจึงกระเด็นออกนะครับ จากผลไปตกบนพื้นดิน เมล็ดพืชรู้สึกร้อนมากมาย เพราะดินแห้งมาก และคิดว่าเมื่อใดฝนจะตก อ่า ทันใดนั้นเองนะครับ ฝูงมดเดินผ่านมาใกล้ๆเมล็ดพืช และคุยกันเสียงดังว่า เดินเร็วๆเข้า ฝนจะตกแล้ว ใช่ใช่ใช่ เราต้องรีบหาอาหารตอนที่ยังไม่ ที่ยังมีแสงสว่าง และฝนยังไม่ตก เมล็ดพืชรู้สึกดีใจมาก ฝนจะตกแล้วหรือ วันต่อมา ฝนตกทำให้ดินชื้น และในดินมีอากาศพอเหมาะ เมล็ดพืชรู้สึกสดชื่น และอุทานว่า โอ้ ต้นอ่อน ต้นอ่อนของฉันจะงอกออกจากเมล็ดแล้วล่ะ ต่อมาไม่นานเมล็ดก็เริ่มงอก โดยเมล็ดค่อยๆพอง เปลือกหุ้มเมล็ดปริออก และมีรากขาวๆโผล่งอก ออกจากเมล็ด แล้วเจริญ อยู่ไหนนะ แล้วเจริญเติบโตลงไปในดิน ส่วนยอดอ่อนพร้อมใบเลี้ยงเจริญเติบโต โผล่พ้นดิน อันนี้มีรูปนะครับ เมล็ดพืชนี่นะ ก็จะมีรากขาวงอกลงมาในดิน ส่วนใบอ่อนเนี่ยนะครับ ก็จะงอกออกมาโผล่พ้นจากเมล็ด ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไป รากยาวลึกลงไปในดินมากขึ้น นี่นะครับ รากของเขาก็จะงอกลงมามากขึ้น ส่วนยอดก็สูงขึ้น ขณะที่ใบเลี้ยงลีบเล็กลง เมื่อเขาแบบว่านานขึ้นใช่ไหมครับ รากก็จะยาว ลำต้นยืดยาวขึ้น นี่ใบเลี้ยงเนี่ยจะเล็กลง ใบแท้ก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น อ่า ทีนี้จากที่เป็นต้นอ่อนอยู่ในเมล็ด ตอนนี้กลายเป็นต้นกล้าหรือว่าต้นพืชขนาดเล็กที่เพิ่งงอกจากเมล็ด เมื่อต้นกล้าได้รับแสง ก็คิดว่าวันหนึ่งตัวเองจะต้องเจริญเติบโตเป็นต้นขนาดใหญ่เหมือนต้นที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ได้อย่างแน่นอน แต่ก็สงสัยว่าสิ่งใดบ้างที่ช่วยให้ช่วยในการเจริญเติบโต และการเจริญเติบโตนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรอีกบ้าง เอาล่ะนักเรียนครับ เนี่ยต้องมาตอบคำถามแล้วว่า สิ่งที่จำเป็นต่อการงอกมีอะไรบ้างนะครับ มาดูบรรทัดนี้เขาบอกว่าในดินมีอากาศเห็นไหมครับ มีอากาศพอเหมาะ แสดงว่าต้นไม้ต้องการอะไร ต้องการอากาศไหมครับ ต้องการไหมครับ ต้องการนะครับ แล้วก็เห็นไหมอันนี้คืออะไรครับ ดวงอาทิตย์ แสดงว่าต้นไม้เนี่ยต้องการแสงด้วยนะครับ สรุปแล้วนะครับ สิ่งที่ต้นไม้หรือว่าพืชของเราเนี่ยต้องการก็จะมีน้ำ อากาศ แล้วก็มีแสง มีดินด้วย นักเรียนครับ ใครว่างๆนะเนี่ยลองไปปลูกต้นไม้ดูนะ เมื่อเราปลูกต้นไม้เอาอะไรก็ได้นะครับ ลองปลูกอย่างที่ครูปลูกให้ดูนะครับ ว่าต้นไม้ของเราเนี่ยจะใช้เวลากี่วันนะครับ ในการเจริญเติบโตนะครับ และระหว่างที่มันเจริญเติบโตเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร